TikTok พิสูจน์แล้วว่าอำนาจนายกรัฐมนตรีเลื่อนลดปลดย้ายลาตายขาดหนี มีอำนาจสูงสุด เพราะฉะนั้นที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสมคบคิดกับผู้บัญชาการทหารบกแน่นอนที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะสามารถใช้อำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 แก้ไขเพิ่มเติมยาวนานนะครับจนถึงปี 2550 ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพมาตรา 11 นี่เขียนชัดเลยว่า นายกรัฐมนตรีในฐานะ หัวหน้ารัฐบาลมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอาวงเล็บ 3 บังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารทุกตำแหน่งซึ่งสังกัดกระทรวงทบวงกรมและส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น ที่มีฐานะเป็นกรม วงเล็บ 1 กำกับโดยทั่วไปซึ่งการบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็ขยายความให้ นายกเป็นประธานกพ.นะข้าราชการพลเรือนนะ เลื่อนลดปลดย้ายลาตายขาดหนีการรับทราบการชี้มูล ของปปช.นายกรัฐมนตรีทั้งนั้น แล้วก็ในอดีตคณะกรรมการกฤษฎีกาเคยชี้ไว้แล้วว่านายกรัฐมนตรีทุกคนที่รับราชการแผ่นดินกินภาษีราษฎรไม่ว่าตำแหน่งอะไรต้องฟัง คำสั่งของนายกรัฐมนตรีไม่ฟังไล่ออกจากราชการเห็นไหมครับท่านที่เคารพเพราะฉะนั้น ที่ผ่านมากบฏชาติโทษประหารชีวิตจากอธิบดีกรมทหารบกผมเรียกตรงๆแค่40ตัวนายกอะไรสมคบคิด ความสำเร็จในการกบฏจึงเกิดขึ้น พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผิดอะไรอ่ะ แล้วนายกเที่ยวย้ายเข้ามาได้ยังไงอ่ะเสียชื่อเสียเสียงหมดอ่ะ เกียรติยศสายสะพายเหรียญเต็มไปหมดอ่ะแล้วอยู่ๆนายกเศรษฐาทวีสิน บอกว่า ย้ายมาก่อนมาช่วยราชการทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนกรรมการสอบสวนทุกคนนะครับ เป็นเจ้าพนักงานนะ การสอบสวนต้องซื่อสัตย์สุจริตนะตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ซื่อสัตย์สุจริต จะสอบสวนยังไงก็ได้จะช่วยก็ได้จะปกปิดข้อมูลหลักฐานก็ได้มันไม่ได้ ก็เหมือนในอดีตสานิตมหากิจถาวรที่ไปเป็นสวาโดยคสช.แต่งตั้ง อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมันผิดชัดๆไปรับเงินเบียร์ช้าง เป็นรับเงินพิเศษรายเดือน 50,000 นะอย่างนี้ต้องถูกไล่ออกจากราชการทันทีอยู่แล้วแม้เป็นที่ปรึกษาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นข้าราชการอื่นก็ทำได้หมดเลย พวกนายอำเภอผู้ว่าก็ไปรับเงิน บริษัทเถื่อน บริษัทออนไลน์ได้สิไม่ผิดมันไม่ได้ครับบ้านเรามาหลอกต้มกัน คดีตู้ห่าวนี่เมียเป็นลูกสาว ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของสตช.นะแล้วมียศพันตำรวจเอกนะ ชูวิทย์มาแฉโน่นแฉนี่มันหลักฐานมันก็มัดตัวพอสมควรแล้วล่ะแล้วก็หายไปดื้อๆคดีหายอาเดมนี่ระเบิดราชประสงค์เห็นไหม ประวุฒิเกิดศิริหายไปไหนนี่มันต้มกันนะครับแตงโม ออกมาเป็นกวนเลยเสร็จแล้วขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่เหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชาเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทย